วันนี้ขอ นำทุกท่าน เข้าสู่ช่องทางของการเผยแผ่ประชาสัมพันธ์ ข้อมูลข่าวสาร ต่างๆของวัดม่วงหวาน จังหวัด สระบุรี วันนี้ก็ขอนำทุกท่านนำมา รับชมความคืบหน้าและก็ความเคลื่อนไหว งานปิดทอง ฝังลูกนิมิต ในวันที่ เก้าถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกไม่กี่วันนี้เองท่านทั้งหลายนะ ซึ่งเมื่อวาน พิธีทางคณะสงฆ์ก็ได้สวดถอนสีมา ขึ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้นะวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะกรรมการชาวบ้านนะก็ได้มาร่วม กัน ในการที่จะขุด นำนิมิตนะลูกเก่าขึ้นมา เพื่อที่จะทำนำมาให้กับศรัทธาสาธุชนนะได้ปิดทองนิมิต ซึ่งการขุด การขุดค้น นำขึ้นมาก็ นำขึ้นมาแปดลูก นี่ก็เป็น อีกลูกหนึ่งนะที่ได้ขุดนำขึ้นมา ซึ่ง ลูกกลางอุโบสถก็ได้ขุด ขึ้นมา เพราะว่า จะได้
มันมันมันเอา
ไปเฮ้ย ระวังหลุดใส่ นี่ก็เป็นอีกลูกหนึ่งที่นำนิมิตเก่าขึ้นมาแล้วก็จะเป็นรูปทรงที่ ถือว่า ใกล้เคียงใกล้เคียงกับความกลมมากที่สุดนะ
สมัยเก่า
เพราะว่าการ
สมัยเก่าขึ้นมาแล้ว
แสวงหานิมิตในสมัยก่อนก็จะไป หาตามภูเขานะแล้วก็เลือก
เดี๋ยวเฉย เอาเอา เออ มันมา อ๋อไม่ไม่ต้องกลัวคนกลัวหลอดไฟแตก
กลัวโดนไฟแตก
เชือกอันนี้มันจะดึงถึง
มัน
มันไม่เชือก
มันเป็นลูก
การได้รับชม การนำนิมิตขึ้นมา
ไฟจะแตก
ไฟไปบ้าน
มัด
ไปมา
ค่อยๆขยับ
สมัยมา สองวันต่างหากแล้วจะไปนอน
ทำไมขึ้นมาเรื่อยเลยล่ะ
ไม่ได้ไปฟ้อง
แล้วก็เป็นอีกลูกหนึ่งที่ขุดคลองกลางคืน พระสงฆ์ก็ได้ร่วมด้วยช่วยกัน ที่จะนำนิมิตขึ้นมา
ลองล่างไว้
เพราะว่า หาโอกาสยากนะที่จะได้เห็นได้ชม แล้วก็ ไม่ค่อยมีโอกาสที่จะได้มาร่วมกิจกรรม นะเช่นนี้ ตามที่ได้ เล่าสู่กันฟัง ก่อนหน้านี้ว่าการหานิมิตในสมัยก่อนนะเป็นสิ่งที่จะ เกิดความลำบากนะ การขนย้าย การนำมาเนี่ยก็ใช้เวลา บางทีก็จะใส่เกวียนนะแล้วก็ค่อยๆ ลงมาจากเขานะ ส่วนมากก็จะไปหาตาม ไหล่เขานะตีนเขานะ แล้วก็ หาลูกที่เรียกว่า กลมนะ กลมมากที่สุดแล้วก็สามารถที่จะนำมาได้ง่ายๆนะ แล้วก็มาทำการ ปิดทอง แล้วก็ฝังลูกนิมิตนะผูกสีมากัน เพื่อที่จะบอกเรียกว่าเป็นการบ่งบอกเขต เขตแดนนะของการ ประกอบสังฆกรรมนะทางคณะสงฆ์นะ ไม่ว่าจะเป็นการอุปสมบทก็ดีนะการสวดกฐินก็ตาม หรือแม้แต่การทำวัด เช้าเย็น ก็ภายในอุโบสถที่มีสีมาแล้วนะ ก็จะเป็นวัดนะที่เรียกว่าสมบูรณ์นะสมบูรณ์ วัดก็จะมีสองอย่างวัดที่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา แล้วก็เป็นสำนักนะสำนักสงฆ์ยังไม่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา จะมีสองประเภทนะที่เป็นวัด ฉะนั้น นะการปิดทองฝังลูกนิมิตนะของวัดม่วงหวานซึ่งได้สร้างอุโบสถหลังใหม่ขึ้นมา ก็ทำการสวดถอนสีมาอุโบสถหลังเก่า แล้วก็นำสีมาขึ้นมาเปิดโอกาสให้ญาติโยมได้ปิดทอง ซึ่งอุโบสถหลังนี้นะก็ตาม เล่าเรื่องเล่ามานะก็ผู้สูงอายุนะประมาณแปดสิบห้าปีนะก็ได้มาฝังนิมิต ในช่วงอายุห้าขวบนะพ่อแม่พามาฝังนิมิต ฉะนั้นก็ ประมาณการได้ว่านะ ลูกนิมิตนี้ก็เกือบนะเกือบหนึ่งร้อยปี ฉะนั้นก็ขอ นำทุกท่านนะได้มาร่วมปิดทองลูกนิมิตนะทั้งนิมิตเก่าอายุกว่าร้อยปีแล้วก็นิมิตใหม่ นะเป็นนิมิตใหม่นิมิตใหม่ที่ดีนะ มาร่วมบุญร่วมกุศลกันเป็นบุญกุศลครั้งยิ่งใหญ่ ในโอกาสนี้ก็ขออนุโมทนาทุกท่านนะที่เข้ามารับชม